สวัสดีค่ะ Toffee madkitty ค่ะ ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะไปไลฟ์ใน Facebook ซะเยอะนะคะ ก็เลยมาทำคลิปบ้าง คลิปนี้ก็เลยมาพูดถึงการดูแลผิวที่สะดวกมากใช้เวลาน้อยและได้ผลดีนะคะ นั่นก็คือการใช้ชีสมาส์คนั่นเอง เราว่าหลายๆคนน่าจะชอบการมาส์คหน้าเหมือนเรา เรานี่แบบติดการมาส์คหน้ามากเลยนะ แล้วก็ชอบลองหลายตัวหลายสูตรมาก แล้วมาส์คที่ชอบใช้อยู่ตอนนี้นะคะ มาอัปเดตให้ดูด้วย รวมถึง trick การใช้มาส์คแบบเนี้ยว่าใช้แบบไหนที่มันจะได้ผลดีมากที่สุดนะจ๊ะ นี่เลยทะดะดะทะดา เป็นมาส์คจากแบรนด์ Pure ไฟว์ Essence นะคะ จากญี่ปุ่น อืม หน้าตาแปลกไปใช่ไหม อันนี้คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ส่วนใหญ่เราก็จะคุ้นเคยกับมาส์คที่เป็นแผ่นแบบนี้ หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง ซอง แต่สำหรับเจ้า Pure ไฟว์ Essence นะคะ ใน หนึ่ง ซองเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง เจ็ด แผ่นเลย นี่ให้ดูขนาดความแตกต่างเห็นปะ และเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ก็คือที่หนีบมาส์คนั่นเองนะคะ เวลาเราจะใช้ต่อแผ่นเนี่ย เขาให้มาเพื่อรักษาความสะอาดในการใช้นะคะ ก็เปิดออกมาก็จะเจอมาร์คซ้อนแบบนี้ใช่ไหมอันนี้น่าจะเหลือสักสามแล้วมั้งเพราะเราใช้ไปแล้ว แล้วก็คีบออกมาเวลาจะใช้แต่ละแผ่นนะคะ จากนั้นก็ ปิดซิปล็อกแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีตัวหนีบแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราใช้หนีบไว้ตรงนี้เพื่อไม่ให้หายเนาะเดี๋ยวไล่เรียงให้ดูก่อนว่าสามสูตรเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ สูตรนี้สีน้ำตาลเป็นสูตรคอลลาเจนเพื่อผิวกระชับยืดหยุ่น ส่วนสีฟ้าเป็นสูตร hyaluronic acid เพื่อผิวอ่อนนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็สุดท้ายสูตรสีม่วงนะคะ เป็นสูตร placenta เพื่อผิวกระจ่างใส อืมอย่างที่บอกไปว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นที่มีขายในไทยนะคะ เมื่อก่อนอาจจะมีแค่ที่วสันต์แต่ตอนนี้มันมีเยอะมากขึ้นแล้ว ถ้าตามๆกันอยู่ก็จะรู้เนาะว่าเราจะปลื้มกับผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าเขามีความละเอียดอ่อนในการผลิต ไม่มีสี ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มี mineral oil อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนั้นนะคะ และตัวนี้ก็เช่นกัน สำหรับแต่ละสูตรที่พูดถึงไปนะคะ อ้างอิงจากชื่อเลย Pure ไฟว์ Essence ก็คือ แต่ละสูตรตามคุณสมบัติของเขาก็จะมี Essence อยู่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น Hyaluronic Acid เขาก็จะมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คอลลาเจน ห้าเปอร์เซ็นต์ placenta ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับวิตามินซีซึ่งเป็น antioxidant อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี soybean รวมถึง fermented soy milk liquid ด้วยนะคะ ก็ผสมผสมกันอยู่ในนี้นะ ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของแต่ละสูตรนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาใช้ cotton ธรรมชาติจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งอ่อนนุ่มแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวด้วยนะคะ happy บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันมีตั้งเจ็ดแผ่น ปริมาณของ essence น่ะ มันจะเพียงพอเหรอ จะบอกว่าเหลือๆด้วยซ้ำค่ะ คือในนี้เขามี essence ให้ถึง หนึ่งร้อยห้ามิลลิลิตร นะ ในนี้เราเหลือประมาณสามแผ่นอะดูดิ มันยังชุ่มแล้วก็ยังมีแบบว่าน้ำไหลๆอยู่ในนี้อยู่เลย ส่วนฉลากอื่นก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ถึงแม้จะเป็นญี่ปุ่นล้วน แต่ว่าพอมีขายในไทยเขาก็จะมีฉลากภาษาไทยให้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวมาร์กหน้าให้ดูด้วย เราใช้สูตรนี้แล้วกันนะคะ เป็นสูตรที่หยิบมาใช้บ่อยมากที่สุด เป็นสูตรพลาเซนต้าเพื่อผิวกระจ่างใสนั่นเอง ถ่ายไว้ให้ดูแล้วไปดูกันค่ะ วิธีใช้คือง่ายมาก ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ใช้ที่หนีบที่สะอาดแล้วนะคะ คีบเจ้ามาส์กออกมา จะเห็นว่าแผ่นมาส์กมันใหญ่มาก จากนั้นก็มาส์กลงผิวที่สะอาดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเริ่มจากหน้าผากก่อน แล้วก็ค่อยๆลูบให้ทั่วใบหน้าเพื่อให้กระชับกับหน้าเรามากที่สุดนะคะ ตรงนี้เห็นอะไรไหม คือถ้าเกิดใครอยากมาส์กแบบสบายๆ คือหลับตาพักผ่อนนะคะ ก็สามารถพับเจ้ามาส์กตรงนี้ขึ้นมาประกบตรงตาได้เลย ตามปกติสามารถทิ้งไว้ได้ระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แต่เราจะทิ้งไว้ สิบ นาทีเลย ก็สูงสุดของเขานะคะ หลังจาก สิบ นาทีไปแล้วเห็นไหม มาส์กยังไม่แห้งเลย ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ คืออย่าไปเสียดายนะ เพราะบางคนอะทิ้งมาส์กไว้แบบอุ้ยบางคนถึงเช้า คิดว่าพอมาส์กมันแห้งหมดแล้วเนี่ยมันจะได้ผลดีที่สุดจริงๆ คือไม่ใช่เลยนะ กลายเป็นว่าความชุ่มชื้นที่ลงผิวเราไปแล้วค่ะ มันกลับมาย้อนซึมเข้ากระดาษใหม่จนกระดาษระเหยแห้งไปหมดเลย เพราะฉะนั้นการมาส์กแบบรอกระดาษแห้งหรือว่าใช้เกินเวลาที่เขาบอกไว้ กลับกลายเป็นว่าไม่ได้ผลนะคะ เสียเวลาเปลืองตังค์ด้วย อืมไปดูผิวที่มาส์กเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีความฉ่ำน้ำ เพราะว่าหน้ามันยังชุ่มชื้นอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ใต้ผิว ซึ่งการใช้มาสก์แบบนี้ของเรานะคะ ก็จะใช้ได้ทั้งเติมความชุ่มชื้นก่อนที่จะลงสกินแคร์ตัวอื่น หรือใช้ปิดท้ายหลังจากลงสกินแคร์แล้วเพื่อเป็นการล็อกความชุ่มชื้นก่อนนอนนะคะ หรือไม่ถ้าพอมีเวลาก่อนที่จะแต่งหน้า สามารถใช้มาสก์ก่อนที่เราจะแต่งหน้าทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ซึ่งถือว่าใช้ได้หลายๆวิธีนะคะ สุดแล้วแต่ใครจะไปปรับใช้ในแบบไหนกันเนาะสำหรับสถานที่ซื้อแบรนด์นี้ในไทยนะคะ เมื่อก่อนจะมีแค่ที่วัตสันใช่ปะแต่ตอนนี้มี EVEANDBOY ด้วย แล้วก็มีซูรุฮะ มีมัสคิโยะนะคะ ก็เป็นร้านขายยาญี่ปุ่นที่มาเปิดในไทยแล้วนะคะ ส่วนราคานะคะ เจ็ดชิ้นต่อหนึ่งซองเนี่ยอยู่ที่ซองละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท หารแล้วต่อเจ็ดชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า บาทเอง ถือว่าราคาน่ารักนะ ราคาน่าคบหามาก เออ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะอ้อส่วนใหญ่เราจะไปส่องที่วัตสันมากกว่า เพราะว่าวัตสันเขาชอบมีโปรลดนู่นลดนี่นะ โอเคหมดแล้วแหละ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เอาทริคการมาส์กหน้าแล้วก็เอามาส์กที่ชอบมาอัปเดตให้ดูกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาอัปเดตให้อีก ไปอาบน้ำล้างหน้าพักผ่อนแล้ว สวัสดีค่ะ